ครับ วันนี้เฮาจะมาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวนค่าว ตี้เป๋นแบบภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 แล้วนะครับ ก็คือต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ เฮาลองมากอยเลยนะครับ ปิ๋ดเหียนะครับ ก่อนอื่น หากท่านจะเขียนภาษาล้านนานะครับ ท่านจะต้องฮู้ว่ากำกำนั้นน่ะเป๋นเสียงอะหยังนะครับ ท่านถึงจะเอาอักษรมาใส่ได้ถูกนะครับ มันบ่ใจ้เหมือนภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยเปิ้นมีตั๋วปอปา เปิ้นมีตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วปอเนี่ยครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นมีสองตั๋วนะครับ ก็คือเปิ้นแบ่งเป๋นสองตั๋วก็คือตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะคืออักษรสูงนะครับ ตั๋วปะ ตั๋วปะคืออักษรต่ำนะครับ แต่เสียงตรีนะฮะ มันเสียงสูงนะครับ แต่มันกลับกั๋นหน่อยบ่เป๋นหยังนะครับ มัน ตั๋วปะคืออักษรต่ำก็แล้วกั๋นนะครับ ตั๋วปะคืออักษรสูงนะครับ จะแบ่งกั๋นผันเสียงไปคนละสามเสียงนะครับ ในก๋านระบบผันเสียงในภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ เอาเสียงสามัญนะครับ ไปนะครับ ไป ไปต้องใจ๊ตั๋วปะนะครับ ไป ไป ไปเสียงเอกนะครับ เอาตี๋นไปกั๋นนะครับ เอามือไขว้กั๋นไปกั๋นนี่นะ นี่ไปนะครับ ไป ไปก็เหมือนกั๋นนะครับ ไปก็ไป โทษ โทษ โทษที โทษที ไป เสียงโทนะครับ เสียงโทปกตินะครับ ไป ใจ๊ตั๋วปะนะครับ ไปก็ไปก็ไปก็ปอๆ กั๋นนะครับ มันก็เอาไขว้กั๋นนะครับ บางตี้เปิ้นก็ไป เอาไปกั๋น บางตี้ก็เอาไปกั๋นนะ มันก็อันเดียวกั๋นนะครับ ไปก็ไป มันก็ไขว้นั่นนะครับ ไป ไปนี่มันบ่ค่อยมีความหมายอะไร แต่เทียบหื้อดูเหมือนว่ามันเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ไป ไปนะครับ ไป ไป สะใภ้ สะไป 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 มันเสียงตรีนะครับ อันนี้เสียงตรีนะครับ ไป ถ้าอย่างอี้มันไปนะครับ มันเสียงจัตวานะ ไป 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 นะ อย่างอี้นะครับ มันบ่ใจ้เหมือนภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยมีไป ไป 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 ไปนะ ไป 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 ไปนะ ภาษาไทยเปิ้นจะมีแบบของเปิ้นก็แค่นั้น เปิ้นบ่มีโทพิเศษเนี่ยนะครับ เปิ้นมีโทพิเศษนะครับ เอามาดูเลยนะครับ ปิดเหียนะครับ ปิดเหีย ปิดเหียเสียงจัตวานะครับ ปิดนะ เฮาต้องเทียบเสียงหื้อได้นะครับ ปิดนะ เสียงจัตวา ใจ๊ตั๋วปะ อย่างเงี้ยนะครับ ต้องเทียบหื้อได้นะครับ ปิดนะครับ แบบนี้ก็ปิดอยู่แล้วล่ะ บ่ต้องไปใส่ไม้จัตวานะครับ บ่มีนะ ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์จัตวานะ เปิ้นบ่มีนะครับ เปิ้นมีเอกกับโทนะ คือไม้เยาะกับไม้ขอจ๊างนั่นแหละครับ ปิดแล้วนะครับ อย่างนี้มันตั๋วปะนะครับ มันตั๋ว ในตั๋วของมันเป๋นตั๋วอักษรเสียงจัตวาอยู่แล้วนะครับ เมื่อประกอบสระอิ ดอเด็กเข้าไปนะ ก็ปิดนะครับ ปิดนะครับ ปิดเหียนะครับ กำว่าเหียเนี่ยก็ <coughs> ท่านจะต้องดูนะครับว่าเหียนะครับ เหียในภาษาไทยเปิ้นมีสระอีนะครับ เพราะฉะนั้น เหียในภาษาล้านนาจะต้องบ่มีสระอินะครับ อย่างอี้นะครับ อย่างอี้เหียนะครับ อย่างอี้เหียนะครับ แต่จะมีสระอิแหมกำเนี่ยก็คืออย่างอี้นะครับ อย่างอี้เหยนะครับ ท่านอย่าไปสับสนนะครับ ท่านดู ท่านจะเขียนว่าเหียเนี่ย ท่านต้องดูว่า อ๋อ ภาษาไทยเปิ้นมีสระอีเนี่ยนะครับ เพราะนั้นภาษาล้านนาก็จะต้องบ่มีอย่างอี้นะครับ มันตรงกันข้ามกั๋นนะครับ อันนี้ก็ปิดเหียนะครับ เนี่ยหันก่อฮะ ปิดเหียนะครับ ปิดไปเต๊อะนะครับ ปิดนะครับ ปิด เสียงจัตวาก็ใจ๊ตั๋วปะนะครับ มันปิดเลยนะครับ ปิดไปนะครับ ไป เสียงสามัญใจ๊ตั๋วปะ เต๊อะนะครับ เสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะคือตั๋วนี้นะครับ หันก่อ ตั๋วตะกู้กับตั๋วตะนะครับ อันนี้ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะกู้กับตั๋วตะนะ มันจะเป๋นกู้ของเปิ้นนะครับ มันจะเป๋นกู้ เป๋นกู้ของเปิ้นนะครับ เต๊อะในภาษา เต๊อะในภาษาล้านนาเนี่ย สระเออมันเป๋นอย่างอี้นะครับ อันนี้คือสระเออนะครับ เนี่ย หันก่อ เตอนะครับ เตอนะครับ มาเยี่ยนะครับ เตอนะ นี่คือสระเออนะ เตอในภาษาล้านนานะฮะ เต๊อะนะฮะ ใส่ไม้กะเข้าไป เต๊อะนะฮะ เป๋นสระเออนะฮะ สระเออนะครับ เป๋นสระเออนะครับ ไม้เก๊อะนะครับ ไม้เก๊อะเมื่อใส่ตั๋วตะนะครับ มันตะ มันเสียงตรีนะครับ มันก็เต๊อะนะครับ มา เต๊อะ มัน มันเสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ มันนะครับ สะกดได้ตั๋วนะเนี่ย แล้วเอาไปไว้ตังลุ่มนะครับ มันก็จะเป๋นหางนะครับ อย่างนี้นะครับ ตั๋วนะนะครับ มันเยอะ มันเยอะนะครับ มันเยอะ มันเยอะ เสียงตรีนะครับ อย่างเงี้ย บ่ต้องไปใส่ไม้อย่างแล้ว มันเยอะนะครับ มันเยอะ มันผิดกับตั๋วตะนะครับ มันเยอะ ใจ๊ตั๋วญะนะครับ ญะ เยอะนะครับ ใส่ไม้กะเข้าไป เยอะนะครับ บ่อ บ่อนะครับ บ่อในภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ บ่อนะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่ไม้เยาะเนี่ย มันบอนะครับ บอ แต่มันก็จะยังว่านะครับ มันอาจจะเป๋นบาลี อ่านว่าบัง อ่านว่าปัง ปัง บัง อย่างเงี้ยนะ มันจะยุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาใส่อย่างอี้ เป๋นกำพิเศษตี้เปิ้นใจ๊ในดั้งเดิมมาแล้วครับ บ่อนะครับ ถ้าใส่ไม้อะกัญญอนลงไป มันก็บ่อน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องใส่นะครับ บ่อไม้มีแค่นี้นะครับ เปิ้นใจ๊มาตั้งแต่โบราณแล้วก็เขียนตวยเปิ้นนะครับ ไหว เสียงจัตวานะ ใจ๊ตั๋ววะนะครับ ไหวนะครับ บ่ไหว ค้าง ได้ยินเสียงค้างนั่น เสียงคอนะครับ ค้าง ใจ๊ตั๋วคะเลยนะครับ นี่นะครับ คะ ค้างนะครับ ค้าง หลาย เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วละนะครับ ตั๋วละคือตั๋วหะ กับตั๋วละประกอบกั๋นเนี่ยนะครับ มา หลายนะฮะ ท่านจะใจ๊หางหรือบ่ใจ๊หางก็บ่มีปัญหาครับ หลายนะครับ หลายเดือนนะครับ เดือน ตั๋วดะเป๋นอักษรกลางในภาษาล้านนานะครับ เดือนนะครับ เดือนจะใจ๊ไม้กิหรือไม้กืออย่างอี้ก็ต๋ามใจ๋นะครับ ก็มันก็ใจ๊แตนกั๋นได้นะครับ ไม้กิกับไม้กือนะครับ ในภาษาล้านนาดั้งเดิมเปิ้นก็บ่ได้สนใจ๋เรื่องอันนี้นะครับ จะไม้กิไม้กือมันก็อันเดียวกั๋นนะครับ ก็เปิ้นใจ๊ได้นะครับ เดือนนะครับ เดือน จะใจ๊ไม้กิหรือไม้กือได้เหมือนกั๋นนะครับ ใยนะครับ ใย กำนี้ออกเสียงไปตางยอยักษ์ไทยนะครับ ใยจะต้องใจ๊กำว่า อย นะ ใยนะครับ อย อี้หันเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 หรือตี้ 2 อย อ่านว่ายอยักษ์ไทยนะครับ ถ้าใย ใยก็เอาแค่นี้นะครับ อันนี้ยอนะครับ ใยนะครับ ถ้าใยแล้วครับ ใยก็ตั๋วอะกับตั๋วยะเนี่ย อย นะครับ อย่างนี้ใยนะครับ ใย ท่านจะเอาใยหรือใยแล้วครับ ก็แล้วแต่จะเขียนนะครับ หางหมูครับ หางเสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วหะนะครับ หาง หางหมู เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วมะนะครับ ตั๋วมะคือตั๋วมะกับตั๋วหะกับตั๋วมะนะครับ มาซ้อนกั๋นนี่เป๋นตั๋วมะนะครับ ไม้กู๋ หมู ปอก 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 เสียงโทนะครับ เสียงโทใจ๊ตั๋วปะนะครับ ปะตั๋วนี้นะครับ ปอก ปอก โป้ โป้ มันโป้ เคาะโป้มา โป้มา มันก็ เสียงจัตวา เสียงโทพิเศษนะครับ โป้นะครับ ใจ๊ตั๋วปะนะครับ โทพิเศษนะครับ โป้ ปอกโป้นะครับ ทุกธนาคาร ทุกนะครับ ในโบราณเปิ้นก็เอาตั๋วตะเขียนก็ได้นะครับ อย่างอี้นะ ตุ๊กนะครับ ตุ๊กนะครับ แต่ถ้าเฮาจะหื้อมันออกเสียงหื้อมันทุก ก็ทุกนี่นะครับ ทุก เอาเสียงทุกเลยนะครับ ทุกหรือตุ๊กเหรอครับ โบราณเปิ้นก็ใจ๊นะครับ ตั๋วตะเนี่ยนะ ตุ๊กธนาคารน่ะ ตุ๊กธนาคารน่ะ ตุ๊กนะ ก็จะตุ๊กหรือทุกก็ มันก็ใก้เคียงกั๋นนะครับ ได้นะครับ ทุก สมัยใหม่มันทุกนะครับ ทุกธนาคาร ทุกทะ ทะนี่มันก็ตั๋วนี้อะ ทะ ธนา นาอย่างอี้แหละครับ มันก็อย่างอี้ก็นาแล้วครับ คารนะครับ ธนา ธนาคาร ธนาคารนะครับ ถ้าสมมติก็ คาร เอา มันคารอย่างอี้แหละครับ ธนาคาร ธนาคาร ธนาการ ถ้าสมมติว่าตั๋วกะแล้วครับ มันธนาการ เอาอย่างนี้ เอาเขียนแบบจาวบ้านน่ะ ธนาคาร เซ็นผ่าน เซ็น เซ็นเสียงสามัญใจ๊ตั๋วสะนะครับ ตั๋วสะกู้กับตั๋วไหนครับ กู้กับตั๋วสะนะครับ ตั๋วสะคู่กับตั๋วสะนะครับ เซ็น ถ้าเซ็น ถ้าสมมติว่าเอาตั๋วนะเป๋นตั๋วสะกดเนี่ยนะครับ เฮาเอาไปไว้ตังลุ่ม มันก็เซ็นแล้วนะครับ อันนี้ก็เซ็นแล้วนะครับ เซ็นนะครับ เซ็น ถ้ามันมีตั๋วตะการันต์นะครับ ตั๋วนะนะครับ ตั๋วตะมันซ้อนตั๋วนะได้นะครับ มันอยู่ในวรรคเดียวกั๋นนะครับ เนี่ยหันก่อ เซ็นนะครับ เซ็นตะนะครับ เซ็นตะ เขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับ เซ็น เซ็นผ่าน เสียงเอกนะครับ ใจ๊ตั๋วผะนะครับ ผ่าน อวด อวดโก้นะครับ อวด เสียงเอกนะครับ ตั๋วอะมันเป๋นอักษรก๋างนะครับ อวด พอดีไปโดนตั๋วสะกดตั๋วดะนะครับ มันก็อวดนะ เป๋นเสียงเอกนะฮะ ตั๋วดะตั๋วบะเนี่ย มันก็จะต้องเป๋นเสียงเอกนะครับ อวด อวบนะครับ มันอวดนะครับ อวดโก้นะครับ โก้เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะอักษรสูงนะครับ อวดโก้นะครับ เที่ยวคุยโว เที่ยวนะครับ ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วตะแล้วครับ เตี้ยว เตี้ยว มันก็เตี้ยวนะ จะเอาเตี้ยวหรือเที่ยวแล้วครับ เอาเที่ยว เที่ยวตรงๆ หน่อย เอาเที่ยวอย่างนี้ จะเอาเที่ยวหรือเตี้ยวแล้วครับ เอามันเที่ยวนะครับ เอาเที่ยว เที่ยวแต๊ๆ ก็ตั๋วนี้แหละครับ เอาออกเสียงเที่ยวแต๊ๆ นะครับ เที่ยวคุยนะครับ คุย คุยนะครับ คุยก็คะ เสียงคอแล้วก็คุยก็ตั๋วคะเลยนะครับ คุยโวนะครับ โว โวแล้วนะครับ อันนี้โวนะครับ โว อวด อวด อวดเช็ค เช็ค ตั๋วจะกับตั๋วชะเนี่ยมันใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ อย่างนี้นะครับ เช็คนะครับ ตั๋วนี้มัน อวดเช็คนะครับ สะกดด้วยตั๋วกะนะครับ เช็คนะครับ ปกติมันก็เช็คอยู่แล้วนะครับ มันเช็คอยู่แล้วนะ อย่างนี้มันเช็คอยู่แล้วนะ มันอย่างนี้ก็เช็คอยู่แล้วนะครับ จะใส่หรือบ่ใส่แล้วครับ เช็ค อ๋อ เช็ค มันอาจจะเอาเช็คเลยนะครับ เอาใส่ มันอาจจะเช็คได้นะครับ อย่างนี้มันอาจจะออกเสียงโทนะครับ เช็ค เช็ค อ๋อ ใส่ไม่ชัดเลยนะครับ เช็คนะครับ เช็ค อวดเช็คนะครับ เงิน เงินเสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วงะนะครับ เงินหมดนะครับ เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วมะนะครับ ตั๋วมะ หมดนี่มันจะต้องมีไม้ก๋งด้วยนะครับ หมด ตั๋วดะมันเอาไว้ตังลุ่มบ่ได้ เอาไว้ตังบนเนี่ยครับ ตั๋วดะ ตั๋วสะกดนะครับ กิ๋นแหนง เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วกะนะครับ แหนง แหนง เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วนะนะครับ ตั๋วนะ แหนง ตั๋วสะกดไว้ตางลุ่มบ่ได้นะครับ ไว้ตางลุ่มบ่ได้ ก็ไว้ตางบนนะครับ แหนง แป๋งหน้าเจ๊กเวก แป๋ง เสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วปะนะครับ แป๋ง หน้า เสียงโทพิเศษนะ ใจ๊ตั๋วนะนะครับ หน้า อันนี้เจ๊กกับเช็ค หันก่อครับ มันตั๋วเดียวกั๋นนะครับ เจ๊กเวก มันเช็คเวก เจ๊กเวก มันก็อันเดียวกั๋นนะครับ ใจ๊ตั๋วจะเนี่ยนะครับ เจ๊กเวกนะครับ มันเจ๊ก เจ๊กก็ใจ๊ตั๋วกะสะกดนะครับ มันเจ๊ก ใจ๊ใส่ไม้ซัดก็แตน มันอาจจะเป๋นเจ๊ก ถ้าเฮาเสียงโทนะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่ไม้ซัดเนี่ย มันอาจจะเป๋นเจ๊ก เจ๊ก มันเป๋นเจ๊กนะครับ ถ้ามันเจ๊ก เจ๊กก็ใส่ไม้ซัดเข้าไปเป๋นเจ๊กนะครับ เจ๊ก แต่ในก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สามนี่ มันอาจจะใจ๊ไม้ตรีก็ได้นะครับ อ่านเป๋นเจ๊กเนี่ย ความจริงมันก็จะใจ๊ไม้ไต่คู้อีกก็ได้นะครับ เจ๊กนะ มันก็คือเจ๊กนะครับ เจ๊ก เจ๊ก เวกนะครับ เวก ตั๋ววะนะครับ เวกเสียงตรีนะครับ ถ้ามันเขียนโมอี้มันก็เวกนะครับ เวก เสียงโทนะครับ เวก เวก เฮาก็ดึงเสียงขึ้นไป เอาไม้ซัดดึงขึ้นไปนะครับ เป๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อครับ เป๋นเวกนะครับ เจ๊กเวกนะครับ ไม้ซัดนี่มันก็ถ้าเป๋นหมู่จะวะนี่มันเป๋นอักษรต่ำนะครับ เสียงตรีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสะกดแล้วเป๋นเสียงโทต๋ายเนี่ยนะครับ เฮาก็ใจ๊ไม้ซัดเนี่ยดึงเสียงขึ้นไปนะครับ มันก็จะขึ้นไปแถมเสียงนึ่งครับ มันก็คือเจ๊กเวกครับ แต่ถ้ากรณีตั๋วตี้เป๋นอักษรสูงนะครับ มันก็เฮาใส่แล้วมันก็จะกดเสียงลงไปนะครับ เป๋นเสียงจัตวาอย่างนี้นะครับ มันตรงกันข้ามกั๋นนะครับ ตั๋วอักษรสูง อักษรต่ำนะครับ เซาะใหม่กู้ เซาะนะครับ เซาะเสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วสะนะครับ ไม้เกาะสระเอาะนี่นะ ในภาษาล้านนามันผิดกับภาษาไทยนะครับ บ่ใจ้สระเอาะอย่างอี้นะ มันต้องไม้โก๋อย่างอี้นะครับ อย่างอี้นะครับ ตั๋วอะกั๋นย่อนลงลุ่มนะครับ อย่างอี้นะครับ เซาะนะครับ เซาะใหม่ สระไอ ในภาษาล้านนามีอันเดียวนะครับ คือไม้ไก๋อย่างเอี้ยนะครับ บ่ต้องไปเซาะ บ่ต้องไปใส่ไม้ม้วนไม้หยังแล้วนะครับ มันมีไม้ไก๋อย่างอี้อันเดียวนะครับ ใหม่ เสียงเอกนะครับ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ ใหม่ กู้ กู้เสียงโทพิเศษนะครับ กู้นะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ ผับเมือง ผับ เสียงจัตวานะครับ ใจ๊ตั๋วผะนะครับ ผับ สะกดได้ตั๋วบะนี่ต้องเป๋นหางนะครับ เพราะว่าเอาไว้ตังลุ่มนี่ มันต้องเป๋นหางอย่างนี้นะครับ ตั๋วบะนะครับ เมืองนะครับ เมือง เมืองเสียงสามัญใจ๊ตั๋วมะนะครับ เมือง จะใจ๊ไม้กือหรือไม้กิ ได้ทั้งนั้นนะครับ ไม้กิกับไม้กือนะครับ เมืองนะครับ ตี้ไหนก็คว้า ตี้ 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 เสียงโทปกติใจ๊ตั๋วตะนะครับ นี่ตั๋วตะคือตั๋วนี้นะครับ ตี้นะ ตี้นะครับ ตั๋วนี้ตี้ ตี้ไหน เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วนะนะครับ ไหน ก็ มาเถิงตั๋วนี้เป๋นกำ มันก็คือก็นะครับ เฮามาอ่านเป๋นก่อบ่ได้นะ ตี้ไหนก็คว้านะครับ มันก็ เนี่ยนะ โบราณเปิ้นเขียนก็อย่างเงี้ยนะครับ มันออกเสียงโทนะครับ ก็นะครับ แต่เวลาอ่านจริงๆ แล้วมันอ่านออกเสียงก่อนะครับ เฮาก็ มันเป๋นกำมรดกตกทอดมานะครับ เฮาก็ต้องใจ๊ไปนะครับ ถ้าบ่ใจ๊ก็ได้นะครับ จะไปเขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก่อนะครับ มันอาจจะ มันก็คือ อันนี้ก่อ ก่อสร้าง ก่ออย่างนะครับ มันก็อาจจะมาร่วมกั๋นก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะดัดแป๋งกั๋นนะครับ แต่โบราณเปิ้นใจ๊อย่างอี้นะ เฮาก็ควรใจ๊แบบโบราณเปิ้นไปนะครับ มันก็อย่างว่านะ อย่างเอี้ยครับ ระวัง ฮะ หันก่อ เปิ้นก็เขียนอย่างเอี้ยครับ ระวังอะ แต่เวลาอ่านจริงๆ มันก็อ่านละวังอะ อ่านระวังได้นะครับ ก็เฮาก็บ่ฮู้จะว่าได้นะครับ ละปูนนะ ละปูนนะ โบราณเปิ้นก็เขียนอย่างเอี้ย ละปูนนะ เปิ้นก็อ่านเป๋นละปูนนะ มันก็ เฮาก็ว่าได้ก็เอาโตยโบราณเปิ้นว่าอย่างใด เฮาก็ว่าอย่างนั้นนะครับ เอา คว้านะครับ ตั๋วคะนะครับ ได้ยินเสียงคว้าแล้วนะครับ ใจ๊ตั๋วคะนะครับ คว้านะครับ คว้า ตี้ไหนก็คว้า บาก บาก เสียงเอกนะ เสียงเอกนะครับ ตั๋วบะเป๋นอักษรก๋างนะครับ บากนะครับ ไม้ก๋านี่จะใจ๊ไม้ก๋าน้อยหรือไม้ก๋าโว้งก็ต๋ามใจ๋นะครับ แต่ไม้ก๋าโว้งก็จะงามหน้อยนะครับ ถูกหลักหน้อยนะครับ บาก หน้า เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วนะนะครับ หน้า ขึ้นนะครับ ขึ้น เสียงโทพิเศษใจ๊ตั๋วคะนะครับ ในโบราณเปิ้นไม้กือกับไม้กือนี่เปิ้นก็ เปิ้นบ่ได้สนใจ๋แล้วนะครับ เปิ้นก็ขึ้นเหมือนกั๋นนะ ขึ้นเหมือนกั๋น เปิ้นก็เขียนอี้นะครับ แต่ถ้าเฮาอยากเอาถูกหลักภาษาหน้อย ในปัจจุบันก็ใจ๊ไม้กืออย่างอี้แหละครับ หื้อมันถูกหน้อยนะครับ ขึ้น เขียง เขียงในภาษา ตั๋ว ใจ๊ตั๋วคะนะครับ ในภาษาล้านนามันก็สะกดไปต๋ามนั้นนะครับ เขียงนะครับ เขีย เอาเขียก่อน อันนี้ เขียนะครับ สระเอียนะครับ เขีย เมื่อมีตั๋วสะกดอย่างอี้ครับ อ้าว ใส่ตั๋วงะเข้าไป เขียงนะครับ อ้าว เขียงนะครับ นี่เป๋นเขียงแล้วนะครับ ในภาษาล้านนาว่า โอ้ มันยาวไปนะครับ อย่างอี้มันเปลืองพื้นที่นะ เปิ้นตัด เอาสั้นๆ นะ เปิ้นตัดไม้เก๋นี่ออกครับ อย่างอี้นะครับ อย่างอี้อ่านว่าเขียงนะครับ เขียงแล้วนะครับ ก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ ร้อยละ 10 ร้อย ร้อย เสียงตรีใจ๊ตั๋วละนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วละกับตั๋วหะนี่มันก็ใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ร้อยละนะครับ อย่างอี้ก็ละนั่นนะครับ บ่ต้องไปใส่ไม้กะ อย่างอี้ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ไม้กะมันก็จะละสั้นไปหน่อยนะ ละ ร้อยละ 10 นะครับ เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วสะนะครับ 10 ร้อยละ 10 ชำเลือง ชำเลือง มันก็ตั๋วชะนั่นแหละครับ ตั๋วจะนะครับ จำเลืองนะครับ ชำเลือง ชำเลือง ชำเลืองกับแลนะ อันนี้มันเป๋นกำไทยนะครับ กำไทย ชำเลือง บ่าเดี่ยวมันร่วมกั๋นแล้วครับ มันอู้ป๋นกั๋นไปหมดแล้วครับ มันไทยกับเมือง บ่ฮู้ตั๋วไหนเป๋นตั๋วไหนแล้วครับ ร้อยละ 10 ชำเลือง บ่เอาดีจ้า บ่ บ่มีเต้าใด เอานะครับ เอาก็ตั๋วอะกับตั๋วไม้โก๋อี้นะครับ แล้วก็ปยานนะครับ เป๋นตั๋วพิเศษอย่างอี้ ใส่ไม้ก๋าเข้าไป อ่านว่าเอานะครับ เป๋นตั๋วพิเศษนะฮะ เอาดี บ่เอาดีจ้า ตั๋วจะนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ จ้า จ้า นะครับ วรรคหื้อหน้อยแล้วก็ใส่ไม้ซ้ำนะครับ มันก็จะได้ซ้ำ บ่เอาดีจ้า บ่เอาดีจ้านะฮะ ได้แล้วนะครับ ปิดเหียนะครับ ปิดไปเต๊อะ มันเยอะ บ่ไหว ค้างหลายเดือนใหญ่ หางหมูปอกโป้ ทุกธนาคาร เซ็นผ่านอวดโก้ เที่ยวคุยโว อวดเช็ค เงินหมดกิ๋นแหนง แป๋งหน้าเจ๊กเวก เซาะใหม่กู้ผับเมือง ตี้ไหนก็คว้า บากหน้าขึ้นเขียง ร้อยละ 10 ชำเลือง บ่เอาดีจ้า บ่เอาดีจ้า ครับ ก็เป๋นจะนี้แหละครับ นักกู้สิบทิศนะครับ